ปีนี้มีเป้าหมายร่างทองนิดหน่อยครับผม ตอนนี้คืออ้วนครับพี่ แฟนคลับแซวกันแบบว่าหน้าบวมขึ้นหรือเปล่า chubby ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกวันนี้เวลาผมออกงานผมต้องพยายามทำหน้าแบบเนี้ย มันมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมเอ่อกินกินเยอะเดี๋ยวรอร่างทองเผื่อจะมีคอนเสิร์ตใหม่อะเนาะใช่ไหม
ไมค์เป็นยังไงบ้าง
โอ้แน่นเลยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่จีนซะส่วนใหญ่แล้วก็แต่ก็เนี่ยครับผมก็จะมีบินกลับมาไทยบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ใช่
อือหือ
ส่วนใหญ่ถ้ามีมีงานก็จะบินกลับมาแล้วก็เออแต่จริงๆบ้านอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคนสับสนเดี๋ยวเขาสับสนว่า เฮ้ยมาอยู่ไทยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าไม่กล้าจ้างไงว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบต้องแบบจ่ายค่าตั๋วไม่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 ผมบินกลับมาเอง
ส่วนใหญ่เป็นงานแสดงหรือว่างานอะไร
อยู่ที่นู่นก็คือ
อืมเมื่อวานไปออกอีเวนต์มาของที่จีนที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็เอิ่มมีงานแสดงติดต่อมาบ้าง
อ่า
แต่ว่าก็ยังยังรอรับพิจารณาอยู่ครับผมแล้วก็เอิ่มก็จะมีเป็น brand ambassador อะไรพวกเนี้ยแนวแนวพวกนี้ครับผมแล้วก็ ก็หลายอย่างครับผม
อืม
แล้วก็ที่ฝรั่งเศสจะไปด้วยกัน
เป็นเอ่อ Paris Fashion Week ครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
แสดงว่า หกเก้า ปีนี้คือแฟนๆ คนไทยได้เห็นพี่ไมค์ที่ไทยน้อยมาก
เอ่อถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับเพราะว่าจริงๆคือตอนนี้แยกร่างอีกร่างหนึ่งอยู่ที่อยู่ที่จีนอยู่ตอนนี้ใช่
เรามีสองร่างเลย
แล้วมีสองร่างอยู่ครับใช่ใช่ใช่
กับแวมไพร์ฉายาเราเลย
แต่แวมไพร์มันแยกร่างไม่ได้ต้องนินจาหรือเปล่า
โปรเจกต์โปรโปรเห็นว่าโปรเจกต์ go inter ตอนนี้มันมันคิวแน่นเลยเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ปีนี้ค่อนข้างแน่นจริงๆครับเพราะว่าคือมีการเปลี่ยนระบบภายในด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยผมก็อาจจะมีต้องบินไปพวกโซนอเมริกาพวกอะไรอย่างงี้ด้วยในอนาคตใช่ครับผม
แล้วยังงานแบบแสดงที่ไทยจะมีโอกาสไหมคะพี่ไมค์
เราก็ยังมีคุยอยู่แล้วก็ดำเนินการอยู่เรื่อยๆครับผมใช่ใช่ก็ต้องรอดูแล้วก็รอติดตามกันต่อไป
กลัวแฟนไทยลืมหน้าไหมเนี่ย
อย่าลืมนะ
เขาลืมผมแล้วเนี่ยยืนกันอยู่ตรงนั้นนะ ที่ถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยเขาไม่รู้นะว่าใครจริงๆแล้ว เขาโอ๊ยดาราหรือเปล่าแบบว่ามีกล้องเยอะอะไรเงี้ยก็ยืนถ่ายกันรุมกันอยู่ตรงนู้น
แสดงว่างานแสดงที่ไทยทุกทุกคนก็มีหวังแหละตอนนี้แบบแค่แบบรอดูโปรเจกต์ที่มันดีๆเหมาะสม
จริงๆส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้จริงๆผมแสดงที่ไหนไม่ว่าจะที่ไหนในโลกเนี้ยมันจริงๆไม่ค่อยสำคัญเพราะว่าจริงๆล่าสุดผมแสดงซีรีส์ที่จีนเนี่ย
ค่ะ
มันก็มาฉายที่ไอชีไทยไทยอยู่ดี
ค่ะ
ก็มีซับไทยอยู่ดีก็จะได้ได้ฟังเสียงผมเป็นซับไทยอยู่ดีอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ใช่
ทำไมขออนุญาตถาม
เราเราแฟนๆฝั่งยุโรป feedback เป็นยังไงบ้างคะ
เออก็ดีมากครับดีมากครับเพราะว่าเรื่องล่าสุดมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีความจิ้นกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ก็คือเขารู้จักเราในฐานะนักแสดงไทยหรือว่านักแสดงจีนหรือว่ายังไง
คือทุกคนเขารู้จักเราในฐานะนักแสดงไทยอยู่แล้วแต่ว่าบางคนก็คิดว่านึกว่าเราเป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ผมก็มักจะตอบว่าเออผมเป็นลูกครึ่งไทยจีนนะอะไรเงี้ยก็มีถ่ายทั้งที่ประเทศไทยด้วยถ่ายซีรีส์ทั้งที่ประเทศจีนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืมตอนนี้คิวแน่น ตั้งปีแล้วไหมคะ
ก็เกือบทั้งปีครับผมใช่
โอ้
แต่ว่าก็ยังสามารถลูกค้ายังจ้างได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่บอกว่าลูกเฮ้ยคิวแน่นปุ๊บเสร็จลูกค้าไม่จ้างเลยไม่ใช่อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นเลยครับ
ยังยังยังแทรกได้เนาะ
แทรกเถอะครับแทรกเถอะครับ <laughs> อ๋อนิดหน่อยครับ
เราเราดูเหมือนร้อนเงินนะคะ
<laughs>
พี่ไมค์คะร้อนเงินแต่ว่าหิมะมันขาวมากเลยค่ะ
อุ๊ย
ขอขอขอทราบ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าวันนี้ผมใส่ชุดขาวเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่หน้า
ย้อนหน่อยย้อนหน่อยตอนปีใหม่ตอนปีใหม่
กระต่ายกลางหิมะมันขาวอะค่ะ
กระต่ายน้อย
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้เอิ่มเมื่อสองปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น แล้วก็เลยมีการถ่ายรูปเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็โอ้เราลืมลงอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าอ๋อถึงคริสต์มาสพอดีช่วงนั้นเรารู้สึกว่า เราไม่มีเวลาว่างเลยเราไม่ได้ถ่ายรูปเลยก็เลยไปย้อนดูรูปเก่าๆสองปีที่แล้วแล้วก็โอ้เอารูปนี้แล้วกันอะไรเงี้ยครับผม
แล้วแล้วลงก็ถูกใจอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
หมายถึงว่า
แต่แต่ว่ากำลังจะกลับมาปั้นใหม่ น่าจะใช้เวลาประมาณสองสามเดือน
แพลนอยากจะแบบ เอาให้เป็นร่างทองร่างใหม่เลย
ปีนี้ใช่ครับปีนี้มีเป้าหมายร่างทองนิดหน่อยครับผมใช่ก็เลย
เพราะอะไรคะเพื่อโปรเจกต์ใหม่หรือยังไงหรือสุขภาพหรือ
เอ่อไม่ได้เพื่อโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษครับผมแต่เพียงแค่ว่ารู้สึกว่า เราต้องเอ่อ keep เขาเรียกว่าอะไร maintain ใช่เราต้อง maintain เอาไว้ว่าให้เราแบบหุ่นดีอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผม
คือคือตอนนี้เห็นเห็นตัวเองแล้วคือไม่พอใจหรือว่ายังไงคะว่าอยากกลับมา
อ้วนครับพี่อ้วน <laughs> ตอนนี้คืออ้วนครับพี่
อ้วนของเรานี่
แฟนคลับแซวกันแบบว่า แบบหน้าบวมขึ้นหรือเปล่า chubby ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็แบบ ทุกวันนี้เวลาผมออกงานผมต้องพยายามทำหน้าแบบเนี้ย
ต้องดูดแก้ม
มันมันกินแซ่บหรือยังไงคะ
อ่ะแล้วแล้วแล้ว แล้วตัวเราอ่ะตัวเรา hap happy ที่จะแบบประมาณนี้หรือว่าเราต้องลด
ไม่ happy ครับพี่ผมว่าต้องต้องลดใช่ใช่ใช่
คืออยากกลับไป
ให้แฟนนึกว่าแบบ
ลีนกว่านี้
แบบเดิม
มันมีมันมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมเอ่อกินกินเยอะ
ค่ะ
แบบว่าอืมค่อนข้างสมบูรณ์อะไรครับผม ช่วงนี้ก็เลยกลับมากินอกไก่เหมือนเดิมแล้วก็ ไม่ใส่ซอสไม่ใส่อะไรอย่างงี้ใช่
แต่แฟนๆก็
เดี๋ยวรอร่างทอง
แต่แฟนๆก็เข้ามาแซวเยอะบอกว่าสุดนะแต่พี่ไมค์ก็บอกว่าเอ้ยยังไม่สุดเราก็เลยบอกว่าเอ้ยมีมีมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า
อ่า จริงๆตอนตอนรูปกระต่ายนั้นคือยังไม่สุดครับจริงๆแล้ว
แสดงว่ามันมี
ใช่ ตอนคอนเสิร์ตตอนคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ตอนนู้นนั่นสุดสุดกว่า
อ่า
อ่
อ่า
จะเอาให้เท่าตอนนั้นเลย
จะเอาให้เท่าตอนนั้นใช่ใช่ใช่
แล้วก็รอชมอีกกี่เดือนคะ
เผื่อจะมีคอนเสิร์ตใหม่อะเนาะใช่ไหม
ภายในปีนี้ไหมคะ
อย่าพูดให้มีความหวังนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ชอบให้ความหวังไงชอบให้ความหวัง
ไม่กระแสเพราะว่ากระแส challenge แบบว่าคนย้อนแบบเก่าๆว่าสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนก็เราก็อยู่ในนั้นนะ
ต้องทำแล้วไหม
ยังไง
ยังไงดียังไงดีทุกคน
รอชมนะคะ
เออสปอนเซอร์เขา <laughs>
แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าถ้ามันมีโอกาสก็คือแฟนๆจะได้แบบ reunion
เออก็อยากอยู่ครับอยากอยู่ครับก็รอดูกันต่อไป
ซิกแพคก็รอดูต่อไปเหมือนกัน
ซิกแพคก็
ปีนี้แน่นอน
ไม่อยากสัญญาเลยอะ แต่ว่าจะพยายามครับ
อ่า โอเค